ไม่มีเขาซ้อมไอ้รถซ้อมหมด ถ้าพี่ก็เลยบอกว่า
ที่ ข้อมือก่อน ไอ้ชาว
ก็ใส่ใส่ข้อมือ
ทีละลำทีละลำ
เดี๋ยวหน้าจำได้
จำได้นะ
ว่าแต่ละลำใครบ้าง
ลำลำ
แล้วก็
แล้วเนี่ยสองคนนะ อ่ะอีกลำหนึ่งลำที่สองอยู่ไหนสองไหน ไหนล่ามล่าม ลำที่สอง
นี่ครับอยู่นี่แล้วครับ
โอเคนะอ้าว
เดินเดินป้ายไหนอ่ะป้าย ป้ายป้ายป้ายอยู่นี่ป้าย เอา มาแปะเลย
ต้องเข้าจุดนะ
เข้ากลางวัน เข้ากลางวัน เพราะเช้าเรือเรือเลี้ยงมาแล้ว
ครับ แล้วเรามีคนสอบถามประวัติมีอะไรบอก นี่เรือเรือใหญ่เรือลาก
หัวลากใหญ่ใหญ่ครับเพราะว่าปกติส่วนใหญ่จะเป็นเรือเบ็ดที่ผ่านมา
จะมา
มันมันมียัง มีใบบอกบอก
เพราะตอนนี้
สาย สาย
ให้ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทาง
ทำไมชอบมา
หมัดก็ได้เอาติดตัวไว้
มาอีกแล้ว กลับตลอด
แล้วก็
เออเราเราประคอง แจกเลยแจกเลย ใครอยาก มาอยากสั่งหอไปเอา ไม่มีใครอยากเอาสองหอไปเอา โอเคดี บัว เรือลำใหญ่มาก เห็นนอกเหนือจากนั้นแต่ว่ามันไล่ไม่ทันบุ้งไม่ต้องทำอะไรมากพี่ก็เป็นแค่ขู่ครั้งเดียว
ขอขอกินยาหน่อยขอกินยา
ขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย
เนี่ยวางไว้เนี่ยเลย
มันมันมัน
แล้วไปอยู่ตรงโน้นอ่ะ ไปดูฝั่งลำโน้น
ไปไปลำสอง เอาแค่นี้เดี๋ยวเออ อันนี้ปลาเหยื่อฮะ
ให้มันลุกเดินหน้ามาหน่อย
ประมาณ